ชัดไหมคะ
มันจะเวียนหัวกัน
ต้องกลับได้
มันไม่ใช่แนวของคนไทย
ชัดไหม อ่ะสวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะบอกก่อนบอกเขาเรียกว่าอะไรนะ อธิบายบรรยากาศวันนี้ก็มาถึงวันแรกนะคะ ลงจากเครื่องมาก็หนาวเหน็บกันเลยทีเดียวไม่ได้พักเลยนั่งกันมาประมาณกี่ชั่วโมง
14 ชั่วโมงได้นะ
โอ้โห14 ชั่วโมงนะคะ ต่อสองเครื่องนะคะ มาค่ะเป็นไงบ้างคะวันนี้
ทุลักทุเลมาก
ทุลักทุเลมาก
พี่พลอยเป็นไงพี่พลอย
ก็โอเคค่ะ ก็ สบายๆค่ะ
เตรียมพ็อปมาเยอะไหมคะ
คุ้มมากค่ะ
ค่ะ
คุ้มมากใช่ไหม
ก็
คุณ
คะ
รอเซอร์ไพรส์ก็แล้วกันนะคะ
มากค่ะ
อ๋อ
รับรองว่าบูทเกินหัวเข่าแน่นอนค่ะ
อ่า
อ๋อ ท่วมหัวเข่า
<laughs>
หมอพรเอาบูทมาเกินหัวเข่าไหมคะ
อ๋อ ชื่อ อ๋อไม่ค่ะไม่จำเป็นค่ะ <laughs> เดินทางก็แบบว่าชิวๆนะหลับๆตื่นๆแล้วก็กินกินอร่อยมากค่ะเสิร์ฟแหลก
มาเครื่องสองลำนี่คือกินกินแหลก สามมื้อ
ตื่นมาก็กิน
ตื่นมาก็กิน
ไม่รู้มื้อไหนถามน้องนิวว่านี่
ตื่นมาก็กิน
เหนื่อยเหนื่อยเป็นก้อนเลยอะ
มื้อไหนอะลูก
<laughs> ขึ้นมาก็กินเลย
จำไม่ได้เลยว่าเป็นมื้อไหน
<laughs> ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
กินไวน์ไปเยอะไหม
กินไปสองสอง
สองขวด
สองจิ๊บ
อ๋อ <laughs> นึกว่าสองขวด
สองจิ๊บ
สั่งได้ด้วยเหรอ
สั่งไวน์ได้สั่งไวน์ได้เดี๋ยวอันนั้นบนเครื่องจิบจิบเดี๋ยวเรามาวันนี้เดี๋ยวลองเข้าไปในร้านอาหารแล้วจะไม่จิบนะคะ
เดี๋ยวเรา ใช่ เดี๋ยวเราเข้าไปถึงที่พักไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปอัปเดตเมืองเบอร์ลินให้ดูนะคะ
ได้ค่ะโอเคค่ะแล้วเดี๋ยวติดตามตอนเย็นนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย